ให้ได้อัน ขอให้พ้ออันผู้สาวอัน ผู้ดีผู้จบผู้งามเด้อ มาอยู่เป็นเพื่อนพี่เจ้านาง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ บ่ได้เอ่ยเด้อบัดนี้น่ะ บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณไอ้เสรีเด้อ ขอบคุณไอ้เด็ดนาโพ ขอบคุณน้องแบงค์ที่กลับมาอีกรอบ น้องแบงค์ไปหาทานข้าวได้แล้ว น้องแบงค์ ทานข้าวเที่ยง บ่าวยศเอ้ย บ่าวยศ บ่าวยศเอ้ย พี่เจ้านางสิลงแล้วเด้อ ขอมือสีชมพูน้อยๆ หน่อยเด้อจ้า สุผู้สุคน ป้าเต่า คุณยายบุญด้วยนะคะ เจ้านางจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเด้อ <laughs> จะขอลงอยู่เรื่อยเชียว จะขอลงอยู่เรื่อยเชียว เดี๋ยวพ้อกันอีกที ตอนมีเวลาเราจะมาเจอกัน ข้อยก็เมื่อยแล้วล่ะ ฮ้อนแล้ว คือสิบ่ได้เกี่ยวแล้วล่ะ เที่ยงนี่ค่ะ เมือบ้านเลย กินข้าวแล้วสิออกมาใหม่ บ๊ายบายครับน้องคน บ๊ายบาย เอ้า เพิ่นไปหากินข้าวก่อน เพิ่นเว้านะ เออ ไป ไป หากินข้าวกินยาเด้อ ไอ้เสรีจ้า กับผมอิ่มแล้วครับ ได้มาเจอ ได้มาเห็นคุณเจ้านางกับคำพูดเพราะๆ หวานๆ คุณเจ้านางเอ๋ย <laughs> นี่ร้องเพลงไอ้เสรีฟังก่อนนะ เราจึงสิไป ไอ้เสรีสิร้องเพลงให้ฟังเด้อ ร้องเพลงอัน เพลงหากินเจ้านางนี่ล่ะ เดี๋ยวร้องเพลงจบนี่ลงเลยอีหลี เพราะว่ามันจะได้ 10 <coughs> นาทีพอดี ให้ไอ้เสรีฟังก่อน เราสิได้ไปอัน เดี๋ยวเราสิได้ไปอันเฝ้าผู้สาวอีก เฝ้าผู้สาวบ้านใดอีกบุนี่ ไอ้เสรีเอ้ย บ่ได้ไปหายายเลยคือกันเด้อ เดี๋ยวนี้นะ ตะลายมื้อละ เจ้าไปบ้านยายใสอยู่บ่ ข้อยมักเจ้าอีหลี <laughs> ลีลาวดี เจ้าฮักอ้ายบ่ กะฮักคือกันละเนาะ คันน้องบ่ฮัก คงบ่กล้าเว้า เจ้าคนชั้นสูง เปรียบดังนกยูง อ้ายมันนกเจ้า เซาสาแลว่าตา อย่าเว้า แบ่งชนแบ่งเผ่า เฮาคนคือกัน คันเว้าจั่งซั้น ก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนาง ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาอยากฟัง สิเฮ็ดให้ผ่าน หอมแก้มอ้ายได้บ่ ก็อายคนเนาะ ไผสิกล้าปานนั้น เห็นบ่ล่ะ เจ้าบ่ฮักกัน แค่อ้ายให้หอม ยังบ่เฮ็ดให้ น้องสิหอมก็ได้ แต่อ้ายห้ามหอมผู้อื่น อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน เดี๋ยวแม่น้องตื่น สิเป็นเรื่องใหญ่ อ้ายคนต่ำต้อย ได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย จั่งแม่นเพิ่นปากหวานเอาฮ้าย ย้อนฮักอ้ายยอมตายนำพี่ ข้อยมักเจ้าอีหลี ลีลาวดี อ้ายเว้าจากใจ อิหยังนะ บ่ชัดเว้าใหม่ เรวัตฮักไผ เว้าใหม่เดี๋ยวนี้ ตั้งใจฟังเด้อ อ้ายมักผู้สาวชื่อลีลาวดี ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา ร้องได้เพราะไพเราะมากคุณเจ้านางเอ๋ย <laughs> ปรบมือ อาเซรี โอเค ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังแล้วเพลงหนึ่ง โบกมือสีชมพูได้เลยจ้า น้องเจ้านางจะลงแล้วเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้ในวันนี้เนาะ เจ้านางรักทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ฮักคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาซอยเกี่ยวข้าวเนาะวันนี้น่ะ